เงียบไหมทุกคนวันนี้เงียบเงียบเนาะ สิริไม่อ่านทำไมสิริไม่อ่านอ่ะ ทำไมสิริไม่อ่าน สวัสดีพี่กิฟต์ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับเสียงไมค์ดังปะ เสียงไมค์ดังปะ ได้ยินปะได้ยินปะ ไม่ได้ยินเหรอได้ยินไหมหรือว่าไม่ได้ยินได้ยินบอ ได้ยินบอ สวัสดีครับ ใครเล่นด้วยเข้าเรียกห้องได้เลยนะครับ มาได้เลย วันนี้เดี๋ยวรอพี่แมวมานะทุกคนเดี๋ยวพี่แมวเขามา เขาจะชวนไปเล่นสร้างห้องนะทุกคน ไม่รู้เขาหาคนได้หรือยังนะ รอก่อนนะทุกคน เข้ายัง อะไรเข้ายังอ่ะเข้าได้ยังมาเลยมาเข้าได้ห้องได้เลย มาเข้าได้ห้องมาเลย ทำไมสิริไม่อ่านอ่ะแป๊บนึงนะ สิริเป็นไรอ่ะ
ครับ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เข้าได้ยัง
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
อ่านแล้วอ่านแล้ว เข้าได้เลยครับเข้าได้เลยครับ
เข้าแล้วนี่ไง
เอาเข้ามาแล้วเหรอ โอเค รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง คนเต็มห้องแล้วเหรอโอเคไปเต็มห้องแล้วเป็นไร
ไป
เต็มไปแล้วกดเลย
โกโก้
โกโก้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอ้ยเน็ตหนูหาย
หายไปไหนอ่ะหล่นเหรอหล่นตรงไหนอ่ะไปดูสิมันหล่นอยู่ตรงไหนหาเจอยังหาเจอหรือยังว่ามันหล่นตรงไหน
หลุด
หล่นตรงไหนนะมาปะโอนนี่อะไรอ่ะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
หนูยังอยู่บนเครื่องบินอยู่เลย
อ๋ออยู่บนเครื่องบินเหรอพี่เดี๋ยวค่อยลงก็ได้พี่ไม่เป็นไรไม่รีบนะค่อยโดดลงมาก็ได้ครับ
ได้ปืนแล้ว
เจอหนึ่งตัวครับทำไมแหลกอ่ะเอ๊ะหายหายเฉยนี่เกมแปด
เน็ตเก้าเก้าเก้าบวก
เก้าเก้าเก้าบวกเอ๊ะมันหายทุกคนเมื่อกี้มันหล่นตรงนี้อันนั้นจะละไปไหนละ
ให้นายนายเหรียญหมด อดชุบเพื่อน
แล้วก็มันหายไปไหนพี่
ไปที่คลังแสง
ปาปาปาเครื่องแสงทุกคนเด็กเก้าเก้าเก้าอ่ะ ไปหาคนยิงกันดีกว่า ไปหาคนยิงกันดีกว่า โดดเลยโดดเลย ติดอยู่บนเครื่องโดดลงมาได้เลย เดี๋ยวไปชุบนั่นไงเจอละ
Double kill.
สองครับ ดาวสองตรงนี้ดาวสอง
Triple kill.
ดาวสามครับ
Quadra kill.
ดาวสี่ครับ
Dominating.
ขอกระสุนหน่อย
Unstoppable.
เยี่ยมเลย
ไปครับ ไปครับ ไปต่อกันเลยครับ ไปหาไปหาบนพีกอะ เฮ้ยไม่ใช่ ไปหาในเมืองนะ ไม่มีพีกแล้ว ไปหาในเมือง มีไหมในเมืองมีไหม
ระวังด้วย
มีมีในเมืองมีในเมืองมี ในเมืองมีคนในเมืองมีคน ไหนมันอยู่ไหนวะ โอ้ คนตายหมดแล้วอ่ะในเมืองอ่ะนั่นอยู่ข้างหลังครับผม อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอุ๊ยทำไมวิ่งช้าจังอ่ะวันนี้ มีสองตัวครับ
Rampage.
หลังพี่ข้างหลัง อ้าวลืมเปิดไมค์ พูดคนเดียวไปสิ ลืมเปิดไมค์ฮัลโหลขอโทษ พูดอยู่คนเดียว
พบศัตรูแล้ว
โอเคกำลังไป
ตามมา
กำลังไปกำลังไป น่าจะวิ่งลงไปตรงหินแล้วมั้ง
ดีคะแอด
สวัสดีครับ
พบศัตรูแล้ว
สวัสดีครับพี่แจน เจอแล้วทุกคน
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
Wipeout.
มันตายแล้วชุบหน่อย ชุบเพื่อนหน่อยโอ้ย
ระวังด้วย ช่วยด้วย
Wipeout.
ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันอ่ะ
เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ
ไหนมันอยู่ไหนอีกทุกคน
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยใครอ่ะ
ไอ้เพื่อน ไอ้เด็ก
ช่วยใครอ่ะช่วยใครอ่ะ เหลือตั้งสิบเจ็ดตัวเนี่ย เหลือตั้งสิบเจ็ดตัว โหกระเป๋าเต็ม เจอแล้วหนึ่งตัว
ระวังด้วย
ดาวดาว
ช่วยคน
Killing spree.
ช่วยคนตายแล้วคนตายไปแล้วไหน
เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ
ตายไปแล้วยิงตายไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ เหลืออีกสิบสี่ตัวแล้วเนี่ยอยู่ไหนอีกสิบสี่ตัว ตายตายไปอีกหนึ่ง อุ้ย
Wipeout.
ตกใจ
เยี่ยมเลย
ตกใจหมดเลย มันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มันอยู่ไหนอะครับทุกคน นั่นไงเจอละ
ให้นายนายเหรียญหมด
Wipeout.
อดชุบเพื่อน
ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเข้าหัว
Killing spree.
เหลือแปดตัวครับ
ช่วยหารถหน่อย
ช่วยคน คนไหนอ่ะ ช่วยคนไหนอ่ะ พี่แจนเล่นเป็นไหมพี่แจน
ช่วยหารถหน่อย
พี่แจนเล่น Free Fire เป็นไหม พี่เกก็ยิงอยู่นี่ ไม่เห็น ไม่เห็นพี่เกอยู่บนเครื่องบินนะ พี่เกก็ยิงอยู่นะ เดี๋ยวตัวสุดท้าย
ขอของหน่อย
ลงมาแล้ว
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวตัวเดียวแล้ว ยิงเลยพี่ ยิงเลย
ขอยาหน่อย
ยิงมันยิงมัน
ขอยาหน่อย อดทนไว้
รับทราบ
ไม่เห็นอะตัวสุดท้ายอะไม่เห็นเลย ไม่เห็นนะ ใครเห็นตัวสุดท้ายไหมครับ ไม่เห็นตัวสุดท้ายเลยอะ ท้ายอยู่ไหนอะ
ไปตรงนั้น
ไม่มีนะตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะ อ้าว ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว